ขอกราบสวัสดี น้องพี่ทุกท่าน ท่านผู้ชมทางบ้านและอยู่ที่นี่ ขวัญจิตศรีประจันจากสุพรรณบุรี มาพบน้องพี่ทั่วหน้า แม่กุ้งนางเขาสั่งฉัน ให้นำเพลงโบราณมารำไร นำเรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่ ให้ท่านนั้นได้ทัศนา ท่องชะทิ้งจาห้าสิบ ได้ active เต็มที่ ละครดี รายการดี เชื่อเถอะไม่มีปัญหา ว่าจะทิ้งจ้าเขาจริงใจ ให้แฟนนั้นได้เบิกบาน ได้รับความสุขสำราญ และได้สุขสันต์หันษา รายการเด็ก ก็ทันสมัยรายการผู้ใหญ่ก็ยอดเยี่ยม ถือว่าทีวีดาวเทียม ก็ยอดเยี่ยมแนวหน้า วันนี้ขวัญจิต ศรีประจันนำลูกลูกจากสุพรรณ บุรี แสดงให้ท่านถึงที่ เปิดทีวี แม่จ๋า รายการดีมีสาระ รายการดี มีสาระ ช่องห้าสิบคือจะ ทิ้งจา จาละมาจะจริงจาละมาจะจริงจาละมาจะจริงจา
จามาจะจริงจา
จา
จามาจะจริงจามาจะจริงจามาจะจริงจา จามาจะจริงจามาจะจริงจามาจะจริงจาเออ
โอ้ยพอทีสิสงสารคนแก่มั่ง
อ่ะ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
อันนี้จ้าจริงจาเวอร์ชั่นใหม่ครับ
เวอร์ชันอะไรคะ
เวอร์ชั่นกายภาพบำบัด
ใช่
เดี๋ยวพัวเดี๋ยวพัวโอ้ยนั่นอะไรล่ะลูก
อันเนี้ยเหรอคะ
ค่ะ
อันเนี้ยเขาเรียกว่าตั้มหู
อ๋อไม่ได้เรียกว่าด็อกเหรอ
เรียกด็อกก็ได้แล้วแต่ตามใจแม่
อ๋อ
เดี๋ยวก่อน เคลียร์ก่อน
ลูกลูกน่ารักตามใจแม
เดี๋ยว
่
เราต้องให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆเออ
อ๋อ
เนี่ยเรามาจะจริงใจใช่ไหม เราก็จะต้องแสดงความแบบว่าเต็มที่ เสื้อผ้าหน้าผมรวมทั้งตั้มหู เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เหมือนงิ้วอะไร
ท่านผู้ชมอาจจะว่าเอ๊ะทำไมแม่ขวัญจิตเป็นสมาคมเพลงพื้นบ้านภาคกลางประเทศไทย
ไม่ ไม่ไม่ ครับ
ค่ะ
ทำไมลูกศิษย์ไม่มีหรืออย่างไร
ครับ
มีจ้ะแต่มันก็น่าโมโหเนาะเพราะว่าเด็กเขาก็กำลังเรียนพอเวลาเราจะมาบันทึกเทปอ้าวไม่ใช่วันหยุดหรือวันหยุดโอ้โหอะไรเรียนกันเยอะแยะและบางคนจบแล้วเป็นครูบาอาจารย์มากับเราไม่ค่อยได้
ทำไมคะ
ครับ
นานๆเวลามาได้นะมาหมดทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เวทีไม่พออยู่และที่
ครับ
ที่ไม่สบายใจที่สุด
ทำไมคะ
อะไร
เวลามันมาพร้อมๆกันข้าวก็ไม่พอให้มันกิน
อ๋อ
ตังก็ไม่พอให้มัน
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ ค่ะ ถามกงๆเลยค่ะ
ครับ
ถามกงๆเลยนะคะ คุณแม่ขา
ค่ะ
ครับ
เท่าที่มาวันเนี้ยยังปวดหัวไม่พอหรอคะ ยังจะถามหาคนนู้นคนนี้ยังปวดหัวไม่พอหรอคะ
อ๋อก็กลัวว่าท่านผู้ชมจะ ติว่าเอ๊ะทำไมเห็นบอกมีลูกศิษย์เวลาเราขึ้นเอ่อเฟซต่างๆให้เขาดูกันน่ะทำไมเยอะแยะแต่เวลามาแสดงจริงๆทำไมมันไม่ค่อยเยอะ
อ๋อ
อ๋อ ต้อง
ไม่ก็เยอะ
ต้องบอกอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามผลงานของเยาวชนที่ผ่านค่ายเยาวชนเพาะกล้าหรือค่ายต่างๆที่ทำโดยสมาคมได้เนี่ยหลายๆช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube ไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจของสมาคมเพลงพื้นบ้านภาคกลางประเทศไทย หรือบางครั้งบางโอกาสนะคะ ถ้าน้องๆสามารถมาได้สะดวกมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะพาน้องๆมาบันทึกเทปรายการด้วยค่ะ
ใช่อยากให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้เห็นว่าลูกหลานก็ยังสืบสานกันเยอะก็มีเป็นร้อยร้อยคนแต่ด้วยในหลายๆอย่างหน้าที่อย่างที่เรียนหรือเรียนจบต้องทำงาน
ครับผม แล้ว ครับ ครับ
ฉะนั้นก็ เอ่อ เอาไว้ไปดูหน้าเวทีสดกันละกันสนใจอยากจะดูมื้อมื้อใดก็ทะแลบแก๊บมานะคะ
ค่ะ
พวกเราก็จะไปสำแดงให้
ครับ ครับผม
ค่ะ
และอย่างหนึ่งก็ประกาศออกสื่อเลยนะครับว่าบางคนถามมาเยอะตั้งแต่โควิดผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยได้ออกงานกันถามว่าแม่ฝันจิตน่ะเล่นไหวเหรอแก่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
อืม
บอกผ่านสื่อไปเลยนะครับว่าแม่ฝันจิตเนี่ยยังไม่แก่ครับ
บอกเลย ใช่
สิบปียี่สิบปีก็ยังเล่นไหวครับ
ใช่
เพราะที่เราเห็นอยู่นี่เขาแต่งหน้าเข้ม
ใช่
เพราะแต่งหน้าเข้มดูแล้วทำให้มีอายุ
ใช่
แต่ถ้าไม่แต่งหน้าลองไปดูที่บ้านเลยครับ
ใช่
ดูแล้วหมดอายุไปเลย <laughs>
ไอ้ไอ้ปากสกปรก
ฮะ
ไอ้นกตะกรุม นั่นนั่นนั่น
นี่
ยังไง
เล่นไม่รู้จักหัวหน้าหัวตา อันนี้เขาพาพวกเราหากิน
เออ
แกก็ไปแช่งเขาส่งเดช
อืม
ไอ้ปากไม่จะมาตบสะชักเลย
เออเออ
ขวัญจิตศรีประจันนี่นะครับ ที่เห็นนี่ยังแข็งแรง
เออ
แสดงได้เยอะ
ยัง ยังอยู่ได้อีกเป็นสิบสิบ
สิบสิบปี
สิบเก้า แปดเจ็ด
ตราบใดที่เองยังใช้หนี้ข้าไม่หมดไม่ต้องแช่งไม่ตาย
ไม่ตาย
อ่าต้องเก็บหนี้ให้หมดทุกบาททุกสตางค์เอางี้ลูกสาวจ๋า
ครับ อย่างนั้นอย่าง อาลูกสาวมา
วันนี้แม่จะถามว่าเราจะสำแดงอะไรกันดี
แสดงโอ้โห ตรงหูเนี่ยคุ้นๆว่ะอ๋อ
ทำไมคะ
ไม่ลงทุนเลยสมหญิง
อะไรคุณ
เอาสบงพระมาห้อยเลยเหรอ
ใช่ นี่แหละที่เขาไปถักมงคลพระ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ เมื่ออ่าสัปดาห์ที่ผ่านๆมาเราก็ได้มีการเกริ่นเพลงฉ่อยไปนิดนึง
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ท่านผู้ชมอาจจะยังอารมณ์ค้าง
เหรอ
อ่าท่านอาจจะยังอยากฟังต่ออีกสักนิดว่า
นิดนึง
เขาจะไปกันอีท่าไหนอย่างไร
อือฮึ
อ่า
แล้วใครก่อน
เออ นั่นน่ะสิ เอาใครดีไปยิงฉุบ
อ่ะเราเราสาวว่าเขาเราเอาก่อนแล้วกันเริ่นเหรอ
ทักทายเขาหน่อย
อ๋อทักทาย
ทักทายเขานะเกินไปแล้วไง
อ๋อเออก็ยังไม่ร้องซ้ำเนาะ
ใช่ค่ะ
เออทักผู้ชาย
เขาไปไหนมาไหนยังไง กินอะไรหรือยัง
อืมอืม
กี่วันจะตายอะไรเงี้ยค่ะ ถามเขาด้วยความห่วงใย
อืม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 อ่ะอ่ะอ่ะเพลงชอยเพลงชอยนะคะ เออ ชวนท่านหันหน้าเข้ามาอีกหน่อย หันมาฟังเพลงช่อยแล้วชิงชัย
เอชา เอชา ชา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  หน่อยแม่
ทหารมาฟังเพลงช่อย
แม่
ชิงชัยเออถ้าขึ้นเพลงช่อยต้องรับว่าเอชาเล่นกันแบบช้าช้าในทั้งผู้หญิงผู้ชายในเวลาจะร้องหรือเวลาจะรำเอาความช้าก็มานำอาทางไปถ้ากลอนไหนที่มันสนุกเราต้องขยุกและให้เป็นระยะเอากลอนไหน
เดี๋ยว
ที่สนุกเราต้องขยุกให้เป็นระยะ
แม่คุณมา จะจะจะโอ้โหก็เดี๋ยวเป็นลมอีก
เป็นลมไม่กลัวแล้ว
มันมืดแล้วมันมืดแล้ว
ยาหมดแล้ว
ห้องพยาบาลเขาปิด
เฮ้ย โรงพยาบาลปิดอะไรนะ
ไม่เราก็ต้องบอกว่ามันมีทั้งช้ามีทั้งเร็วเพลงฉ่อยมันได้หลาย
อ๋อ ครับ
อรรถรส
แต่แต่
รถ
ไม่ต้องถึงขนาดนี้ฮะเพราะว่าผมห่วงครับรุ่นนี้
รุ่นห่วงอะไร
ทำไมคะ
รุ่นนี้หลุดแล้วประกอบยาก
เฮ้ย
ไม่ต้องกลัวแจ๊ทิงจามีโรงพยาบาลเอง
กลัว เอามีโรงพยาบาลเอง
อ่า อีกกลอนไหนที่สนุกเราต้องขยุกให้เป็นระยะเอากลอนไหนที่สนุกเราต้องขยุกให้เป็นระยะเล่นกันตามก็จังหวะเอาเพลงไว้ลูกคู่ไว้อ่าลูกคู่ไว้เวลาเร็วกลองรัวต้องเล่นให้ตัวเป็นเกลียวเวลาเร็วกลองรัวต้องเล่นให้ตัวเป็นเกลียวจะให้ฉันดิ้นอยู่ข้างเดียวนะมันไม่ได้ อะ
เอชา เอชา ชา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 
หน่อย
หน่อยแม่
และจะให้ดิ้นอยู่ข้างเดียว
อาชาแม่
นะมันไม่ได้วันนี้ต้องมาแข่งขันนะประชันนะกันดูต้องเล่นแบบถูกคู่ไม่ว่าเขาใครออกใครชายจะจริงหญิงจะเนียบเดี๋ยวแม่จะเสียบไปยังกระกุ้งให้พวกแกสะดุ้งกันเสียทุกคนไป จะจับเรียงแถวหน้าไปจนแถวหลังเดี๋ยวแม่จะเสียบตัวตั้งไม่เป็นนะก็ตายถ้าไม่ตายก็อ่านต้องขึ้นกระดานยางท้อง
อ่าเดี๋ยว เสียบ
มันเข้าอะไรแล้วเข้าเขามั้ง
เสียบนี่มันไม่ค่อยดีนะ เสียบมันเสียวเรานะ
กระดานจ้างของเลยเหรอ
เสียบนี่มัน ฮะ
เฮ้ยเรากลัวเรา
กลัวกลัวไหม
เรากลัว
ถ้ากลัวเปล่าเนี่ย
กลัวพี่ลุงแหยม
เราจะเสียบ
กระดานจ้างของเลย
ต้องต้องกลัวสิ